โอ้โห อย่างนี้แหละโอ้โหโคตรชอบอย่างนี้โคตรชอบ เอมานั่นแหละสวยโอเค 10K เรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ 10K เรียบร้อย
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ควรใช้แก่นตาในการรับชม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับช่อง BetFlix One เหมือนเดิมนะครับผม BetFlix One นะครับผมก็วันนี้ มา เล่นเกม สาวถ้ำภาค2นะ <laughs> สาวหาสมบัติ ของค่าย PG นะครับมา ก็มีงบอยู่ที่ 6,000 บาท จัดมา เป็ดร้อยไปเลยแล้วกันมา เทอร์โบไปครับ50ไป ไหลยาวๆนั่งดูกันยาวๆอ่ะ ไปมาอย่างนี้สวย ต่อเป้า10แถว3ไอเออยู่10แถว3ไม่มา40รอบครับ ผ่านไปแล้ว10รอบ โอ้โห โอ้โห คิวมาอย่างนี้สวย ต่อด้วย9แหวนมา แหวนไม่มาโอ้โหวายมาอย่างนี้ก็ยังไงก็เข้าอะครับ โอ้โห465มาดีมาดี มาดี ยังมีต่อเนื่อง ต่อเปล่า 1,140ไป โอเคได้วายอยู่ เหลือ26รอบนะครับ โอ้โห แหวนได้ สวย495ต่อเนื่อง คอมโบมา ไม่มาว่ะ scatter ตัวเดียว scatter ยังไง ลงมาหรือเปล่า ไม่ลง มับให้ วายมาอย่างเงี้ยสวย ชอบจริงๆเลยเกมนี้ เป็นวายแล้วก็เป็นคูณนะครับผม คูณเข้าไป มาดิ โอ้ยแตกหายเลยว่ะ เฮ้ย อุ้ยได้อยู่ scatter มาสักทีดิ12เปิด ลงมาสักทีเถอะโอ้โหยังไม่ใช่ฮะ ยังไม่ใช่ เฮ้ย หูย150มาอีก75เจแถว2ไม่มีเมื่อกี้ มา วายมาแถว2นี้ก็สวยดีครับ สวยดีครับโอเค3ตัว โอเคมาอีก10โอ้โหเนี่ยชอบโคตรชอบเลยวายมาอย่างเงี้ย ตัวไหนก็ได้อะยังไงก็โดนอะ ยังไงก็โดนนะครับ วายมาอีก ยังไงก็โดนนะครับ1,165นะครับ ผมเป็น50รอบไม่เข้า free spin นี่กูเลย ไป50ดิ KA ไม่มาสักตัว ขอตัวไหนไม่เคยมาเลย อุ้ยเป็นแถว ต่อเปล่า ยังมีต่อ scatter มันไม่เข้าอ่ะ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย เกินไปแล้ว วายมาอย่างนี้ก็ได้มา ไม่เข้าก็เรื่องมึงแหละ ขอวายมาอย่างเงี้ยสวยๆยังไงก็กินเต็มแถวครับผม เฮ้ย ตัวเดียว ลงมาให้กูเธอลงมาให้กูเธอ โอ้ยกว่าจะมา ฮะ10เปิด ดอกแรกก็ว่าวแล้วฮะ ที่2ว่าวครับผมเอาละ โอ้โห โอ้โห ฟรีจริงๆ เฮ้ย โอ้โห จริงปะเนี่ย วายไม่มาสักตัวเลยเหรอ โอ้โหหนึ่งตัวแรก เฮ้ย เกลือนะฮะ เกลือจริง โอ้ ได้แมวอยู่เว้ย โอ้โห มาสองเปิดสุดท้ายเนี่ยนะ ยังดีวะ โอ้โห อ่ะก็ยังดี อ่ะเปิดสุดท้ายครับ เจแถวหนึ่งมาลูก ไม่มาว่ะ รางวัลรวมครับผม 1,100 1,770 เข้าฟรีทั้งที เบ็ดร้อยด้วยนะประเด็นน่ะ เบ้ารัวๆเลยเมื่อกี้ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ มา เขียนเท่าหนึ่งมา เอาให้มันถึง 10K ดิ เอาให้มันถึง 10K ดิเพื่อน โอ้โห อย่างนี้แหละโอ้โหโคตรชอบอย่างเงี้ยโคตรชอบ เอมานั่นแหละสวยโอเคถึง 10K เรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ 10K เรียบร้อย โอ้โหรางวัลก้อนโตฮะ 2,325 นะครับผม โอเค โอ้แม่งเจ็บใจเนาะเข้าฟรีเมื่อกี้จ่ายแค่พันกว่า เบ็ดละ100อย่างนี้ที่มันจ่ายเนาะโอเคครับก็อยู่ใน BetFlix One นะครับตอนนี้ นะ ปั่นยังไงก็แตกนะครับสล็อต ก็เขามีโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ โปรสมาชิกใหม่นะครับผมก็ ฝาก100รับอีก50ครับเป็น150นะ แล้วก็มีตอนนี้ก็ยังมี Happy Time นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาในกลุ่ม ของเรานั่นเองครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย